โตโยต้า ไฮเอซ สองพันยี่สิบหก โตโยต้า ไฮเอซ สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและการใช้งานจริง เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ธุรกิจขนส่งผู้โดยสารรวมถึงการใช้งานในเชิงพาณิชย์ภายนอกมาพร้อมดีไซน์ทันสมัยไฟหน้าเลดขนาดใหญ่กระจังหน้าโครเมียมผสมผสานความสปอร์ตและความภูมิฐาน ภายในห้องโดยสารกว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งนุ่มสบายมีระบบปรับอากาศรอบคันและหน้าจอมัลติมีเดียทันสมัย เครื่องยนต์รุ่นใหม่ทั้งเบนซินและดีเซล ให้สมรรถนะสูงแต่ประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ครบครัน Hiace สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถตู้ที่รวมความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับทุกการเดินทางในยุคใหม่อย่างแท้จริง ด้านหลังของ Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่รูปทรงทันสมัยเพิ่มความปลอดภัยและการมองเห็นชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน ประตูบานหลังเปิดได้กว้างรองรับการขนสัมภาระหรืออุปกรณ์ขนาดใหญ่ได้อย่างสะดวกสบาย บางรุ่นยังมีระบบเปิดปิดไฟฟ้าเพื่อความง่ายในการใช้งาน กันชนหลังถูกออกแบบให้แข็งแรงพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะจอดในที่แคบหรือถอยในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ด้านหลังยังคงรักษาความเรียบหรูด้วยเส้นสายตัวถังที่ลงตัวกับสีทูโทนขาวดำ สะท้อนความทันสมัยและความเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก ได้อย่างชัดเจน ภายในของ Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อตอบสนองทั้งความสะดวกสบายและความหรูหรา ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้หลายที่นั่ง พร้อมการจัดวางที่ยืดหยุ่นตามการใช้งาน เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลมีระบบปรับอากาศแยกโซนกระจายทั่วคัน เพื่อความเย็นสบายที่ทั่วถึงคอนโซลหน้าออกแบบอย่างทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทางและความบันเทิงครบครันนอกจากนี้ยังติดตั้งช่องชาร์จ ยู เอส บี และที่เก็บสัมภาระหลายตำแหน่งเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับทุกการเดินทาง การตกแต่งภายในใช้โทนสีดำขาวตัดกันอย่างลงตัว ให้ความรู้สึกพรีเมียมและหรูหรา โตโยต้า ไฮเอซ สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่ผสมผสานทั้งความทันสมัย เทคโนโลยีและความสบายได้อย่างสมบูรณ์แบบ โตโยต้า ไฮเอซ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินและดีเซล เทอร์โบที่ให้กำลังขับเคลื่อนสูง เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองและทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติ หกถึงสิบ สปีดช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงความแรงอย่างเต็มสมรรถนะ เครื่องยนต์ใหม่ยังติดตั้งระบบระบายความร้อนและระบบฉีดเชื้อเพลิงอัจฉริยะ เพื่อยืดอายุการใช้งานและประสิทธิภาพที่คงที่ นอกจากนี้ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เช่น Eco Mode และ Power Mode เพื่อให้ผู้ขับเลือกใช้งานตามสถานการณ์ Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านพลังงาน ความทนทาน และความทันสมัย